สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบเที่ยงวันนี้นะครับ ก็ในช่วงบ่ายถึงค่ำเตรียมรับในส่วนของฝนตกหนักนะครับมาแน่ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ สำหรับฝนในช่วงนี้นะครับจะมาในช่วงประมาณบ่ายถึงค่ำเป็นหลักนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับว่าพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูจากภาพเรดาร์ในช่วงนี้นะครับดูจากภาพเรดาร์ตรงนี้เป็นเรดาร์สดประมาณ เกือบ 11 นาฬิกานะครับจะเห็นในส่วนของกลุ่มฝนนะครับที่เกิดจากอิทธิพลของ พายุ depression นะครับซึ่งตอนนี้น่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นในส่วนของโซนร้อนนะครับที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ใน ทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็เคลื่อนขึ้นฝั่งมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งไปด้านฝั่งในส่วนของ แถวประเทศจีนนะครับ ซึ่งก็ภาพรวมผลของพายุลูกนี้จะส่งผลทางอ้อมนะครับทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะในช่วง บ่ายถึงค่ำนะครับโซนทางด้านภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นหลักนะครับ วันนี้ถือว่าเตรียมรับในส่วนของฝนชุดใหญ่นะครับน่าจะ มาค่อนข้างจะเยอะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของกลุ่มภาพฝนสดในช่วงนี้นะครับจะเห็นนะครับ ที่อยู่ฝั่งโซน ทางด้านแถวเวียดนามนะครับแถวเมืองดานังนะครับกำลังมีกลุ่มฝนที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วก็ที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงนี้ก็คือ ฝนตกหนักมาหลายรอบนะครับตกหนักต่อเนื่องเลยก็คือจังหวัดตราดนะครับจังหวัดตราดระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับดูจากในส่วนของฝนนี่ตกมาตั้งแต่เช้าแล้วครับตั้งแต่คืน จังหวัดตราดนะครับอำเภอเมืองน้ำเชี่ยวแหลมงอบนะครับแล้วก็เขาสมิงแสนตุ้งแถวนี้นะครับ รวมทั้งอำเภอขลุงนะครับจันทบุรีอำเภอพลิ้วนะครับอำเภอหนองบัวนะครับ แถวอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะครับอำเภอมะขามจันทบุรีนะครับตรงนี้ ฝนตกหนักมาหลายรอบนะครับ น่าจะทำให้เกิดในส่วนของน้ำท่วมได้นะครับโดยเฉพาะบ่ายถึงค่ำนี้ยังคงมีแนวโน้มที่จะ ตกต่อเนื่องนะครับในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ แถวคลองใหญ่แล้วก็ตรงเกาะช้างด้วยนะครับเกาะช้างนี่ฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนักมาหลายรอบแล้วนะครับในโซนทางด้านภาคตะวันออกจันทบุรีและตราดนะครับ แล้วก็แถวสระแก้วปราจีนบุรียังมีฝนกำลังค่อยๆทยอยก่อตัวขึ้นนะครับสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกนะครับ ส่วนอีสานฝั่งทางด้าน แถว อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับแถวอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับฝั่งที่ติดกับแม่น้ำโขงยังคงต้องเฝ้าระวังส่วนฝนตกหนักนะครับ แล้วก็บึงกาฬหนองคายนะครับฝนตกค้างต่อเนื่องมาจากตอนเช้าบ่ายถึงค่ำน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกับในโซนทางด้านภาคเหนือที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูโมเดลฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับบ่ายถึงค่ำฝนน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปนะครับกลุ่มฝนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ที่หนักแน่ๆจันทบุรีตราดระยองนะครับจันทบุรีตราดระยองไม่ว่าจะเป็นอำเภอขลุงนะครับอำเภอมะขามอำเภอเขาสมิงอำเภอเมืองตราด อำเภอแหลมงอบนะครับเกาะช้างนะครับต้องเฝ้าระวังแดนชุมพรนะครับต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับระวังในส่วนของน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานแล้วครับ แล้วก็แถวอุบลราชธานีนะครับอีสานฝั่งตะวันออกมีโอกาสจะเจอฝนชุดใหญ่นะครับในช่วงบ่าย อุบลราชธานีนะครับ อุบลราชธานีพายุนะครับศรีสะเกษอำนาจเจริญนะครับยโสธร มุกดาหารนะครับระวังในส่วนของฝนตกหนักแล้วก็สกลนครนครพนมนะครับ รวมทั้ง บึงกาฬนะครับบึงกาฬหนองคายอุดรธานีนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนหนักนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ ภาคกลางเหนือตอนล่างกลางตอนบนกำแพงเพชรสุโขทัยอุตรดิตถ์แพร่นะครับแล้วก็น่านพะเยาเชียงรายนะครับ เชียงใหม่ แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับยังคง ต้องเฝ้าระวังตรงนี้โมเดลช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของพายุในทะเลจีนใต้ก็ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นโซนร้อนนะครับ มาดูในช่วง 14 นาฬิกานะครับ 14 นาฬิกาถ้าดูจากตรงนี้โซนอีสานนะครับ ก็เตรียมรับมือฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นอุดรธานีกาฬสินธุ์นะครับขอนแก่นแล้วก็มหาสารคาม สกลนครบึงกาฬหนองคายนครพนมนะครับ มุกดาหาร อำนาจเจริญนะครับยโสธร แล้วก็ศรีสะเกษบุรีรัมย์อุบลนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทางด้านตะวันออกจันทร์ปราจีนบุรีสระแก้วนะครับแล้วก็กรุงเทพนะครับมีลุ้นฝนหนักในช่วงบ่ายนะครับกรุงเทพนนทบุรี ปทุมธานีนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ พระนครศรีอยุธยาสระบุรี แล้วก็ลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนะครับอุทัยธานีชัยนาท ฝั่งนี้จะเป็นนะครับพิจิตร พิษณุโลกนะครับพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์แล้วก็ อุตรดิตถ์นะครับอุตรดิตถ์ จังหวัดลำพูนลำปางนะครับพะเยาเชียงใหม่ แล้วก็เชียงรายบางส่วนนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในช่วงบ่ายนี้ เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องยะลานราธิวาสนะครับมีลุ้นฝนนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าดูจากสีของกลุ่มฝนในช่วงนี้ ไปดูช่วง 16 นาฬิกานะครับ ก็ยังคงเป็นโซนจุดเดิมนี่นะครับแถวพิจิตรพิษณุโลก นครสวรรค์นะครับลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพ ราชบุรีกาญจนบุรีปราจีนบุรีสระแก้วนะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานียโสธร อำนาจเจริญกาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับอุดรธานีสกลนครนครพนม แล้วก็ เชียงใหม่เชียงรายนะครับเชียงใหม่เชียงรายน่านนะครับมีฝนตกนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้ มีแนวโน้มที่จะมีฝนหนักต่อเนื่องนะครับ ไปดูช่วงค่ำนะครับช่วงค่ำโซน อีสานนะครับฝั่งนี้ไม่ว่าจะเป็น อุดรธานีหนองคายนะครับกาฬสินธุ์ มหาสารคามร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ สระแก้วปราจีนบุรีกรุงเทพพระนครศรีอยุธยา ลพบุรีสระบุรีนะครับเพชรบูรณ์ พิจิตรพิษณุโลกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับแล้วก็เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงรายนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกนะครับกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนะครับจันทบุรีตราด มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากตรงนี้ ดูช่วงหัวค่ำนะครับดูช่วงค่ำคืนนี้ต่อเนื่องนิดนึงนะครับโซนอีสานเตรียมรับมือนะครับฝนตกหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาฬสินธุ์ มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหาร อุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ด้านบนเป็น อุดรธานีหนองบัวลำพูนะครับ ขอนแก่น บึงกาฬนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์นะครับครบหมดเลยในส่วนของอีสานนะครับ แล้วก็ภาคกลางเพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์ แล้วก็ลพบุรี สระบุรีนะครับ ตรงนี้ สิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานะครับสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับ พระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนะครับมีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักได้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ช่วงคืนนี้นะครับ ไปดูช่วงดึกขึ้นมาอีกนิดนึงอีสานนะครับต้องเฝ้าระวังนะครับ แถวบึงกาฬสกลนคร นครพนมนะครับ บึงกาฬสกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธรนะครับ สกลนคร นครพนม อุดรธานี กาฬสินธุ์ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็มุกดาหารมาถึงตอนล่างอุบลราชธานีนะครับ อุบลราชธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด มหาสารคามนะครับ อาจจะถึงในส่วนของขอนแก่นนะครับ มีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ เพชรบูรณ์นะครับ เพชรบูรณ์พิจิตรนะครับ รวมทั้งจังหวัดตาก แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเชียงรายนะครับ เชียงรายพะเยา เชียงรายเชียงใหม่นะครับ พะเยาบางส่วนนะครับ มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักนะครับ แล้วก็พอช่วงเที่ยงคืนอีสานนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนหนักต่อเนื่องนะครับ อีสานสกลนคร สกลนครบึงกาฬนะครับ กาฬสินธุ์ อำนาจเจริญนะครับ มุกดาหาร สกลนคร นครพนมนะครับ ขอนแก่น รวมทั้งบึงกาฬโซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ เพชรบูรณ์ ส่วนทางด้านภาคเหนือก็จะเป็นเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่านนะครับ ที่ต้องเฝ้าระวัง จังหวัดตากนะครับ แล้วก็จันทบุรีและตราดยังคงต้อง เฝ้าระวังฝนต่อเนื่องนะครับ ก็ในช่วงนี้ในส่วนของพายุโซนร้อนในทะเลจีนใต้ก็ขึ้นฝั่งแถวเกาะไหหลำประเทศจีนนะครับ ก็จะทำให้ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ถ้าดูนิดนึงนะครับ แถมนิดนึงดูในส่วนของเส้นทางพายุนิดนึงนะครับ ในช่วงนี้ ก็จะเห็นนะครับ ตอนนี้ทิศทางก็ ของยุโรปนี่ให้เฉียงลงมานิดนึงนะครับ ของอเมริกาของอังกฤษนี่ก็เฉียงของเจแปนนี่ขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็ ทำให้ ประเทศไทยนะครับได้รับผลกระทบทางอ้อมนะครับ ก็คือมีฝนตกเพิ่มขึ้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม ก็จะยังคงมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ทำให้มีฝนตกในโซนอีสานกับภาคเหนือมากขึ้นในช่วงวัน 2 วันนี้ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ